การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวเอเชียในปีนี้ มีหลายคู่ที่เล่นกันได้สนุกเร้าใจมากเลยนะคะ ทั้งดราม่าในคู่อิรักกับจอร์แดน อิรักโดนไล่ออกเพราะดีใจท่ากินข้าวล้อจอร์แดน หรือคู่ปาเลสไตน์ที่เกือบพลิกล็อกเอาชนะเจ้าภาพอย่างกาตาร์ได้ เรียกได้ว่าปาเลสไตน์เล่นได้น่าประทับใจแฟนบอลทั่วโลกเลย ว่าแต่เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมประเทศที่มีไฟสงครามอยู่อย่างปาเลสไตน์ถึงรวมกายรวมใจสามัคคีเล่นฟุตบอลกันได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งๆที่ประเทศของพวกเขาอยู่ในช่วงภาวะสงคราม วันนี้เราจะมาเกาะติดเรื่องราวนี้กันค่ะ ปาเลสไตน์มีบอลลีกไหม สนามเป็นยังไง ผู้เล่นมาจากไหนกันบ้าง ลองไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ประวัติศาสตร์ลูกหนังปาเลสไตน์ฉายาสิงโตแห่งคานาอัน เชื่อไหมคะว่าฟุตบอลปาเลสไตน์ถือได้ว่าเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในตะวันออกกลางเลยทีเดียว โดยเริ่มต้นกันตั้งแต่ทศวรรษ 1920 สโมสรที่มีชื่อเสียงในช่วงปีแรกๆของฟุตบอลปาเลสไตน์ได้แก่ชาบับอัลอาหรับแห่งไฮฟา สโมสรออร์โธดอกแห่งเยรูซาเล็ม และทีมเอสลามินยัฟฟา จาบาอัลซากาผู้เล่นดาวเด่นในยุคนั้น เคยได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลขณะที่เล่นในไฮฟาลีกของกองทัพอังกฤษในปี 1945 ปาเลสไตน์ได้เป็นสมาชิกฟีฟ่าในปี 1998 แค่รายการแรกที่พวกเขาลงเล่นก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาในรายการแพนอาหรับ 1999 ซึ่งพวกเขาได้รับเหรียญทองแดงหลังจากเอาชนะซีเรีย กาตาร์ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในขณะที่แพ้เกมเดียวให้กับเจ้าภาพจอร์แดนเท่านั้น ผลงานที่น่าจดจำ ปาเลสไตน์เคยเก็บชัยชนะเหนือมาเลเซียด้วยสกอร์มโหฬาร 6-0 และอีก 5 วันต่อมาพวกเขาถล่มตีมอร์เลสเตอีก 7-0 ในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือก ในปีนี้เอง 2018 ปาเลสไตน์ขึ้นสู่อันดับฟีฟ่าที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในอันดับที่ 73 ด้วยสถิติไม่แพ้ใคร 12 นัด ชนะ 8 นัด และเสมอ 4 นัด เห็นประเทศเล็กๆแบบนี้ในปาเลสไตน์มีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานอยู่ถึง 4 แห่ง ได้แก่ สนามกีฬานานาชาติดูรา ความจุ 18,000 คน ตั้งอยู่ในเมืองเฮบรอน สนามกีฬานานาชาติเจริโค ความจุ 15,000 คน ตั้งอยู่ในเมืองเจริโค สนามกีฬานานาชาติไฟซาน อัลอุสเซนี ความจุ 12,500 คน ตั้งอยู่ในเมืองอัลสลาม สนามกีฬาฮุสเซนบินอาลี ความจุ 11,000 คน ตั้งอยู่ในเมืองอัลสลาม และที่สุดท้าย สนามกีฬาปาเลสไตน์ ความจุ 10,000 คน ตั้งอยู่ในเมืองกาซา ที่ปัจจุบันมีรายงานว่าสนามกลายเป็นที่คุมขังนักโทษไปซะแล้ว ปาเลสไตน์ฟุตบอลลีก ฟุตบอลลีกของปาเลสไตน์เริ่มขึ้นมากว่า 80 ปี ตั้งแต่ปี 1944 แต่ทีมส่วนใหญ่ต้องล้มหายตายจากไป เนื่องจากความวุ่นวายทางการเมือง ปัจจุบันในปาเลสไตน์มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกในทั้งสองฝั่งที่เรียกว่า West Bank Premier League และ Gaza Premier League ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือทีมชาบักอัลคาลิก ที่คว้าแชมป์ไปทั้งสิ้น 7 สมัย ส่วนแชมป์ปีล่าสุดคือทีมจาบอลอัลมุคาเบอร์ ในขณะที่ฟุตบอลหญิงยังได้รับความนิยมในปาเลสไตน์เป็นอย่างมาก ฮันนิทัสเจีย เป็นซุปสตาร์ฟุตบอลหญิงในโลกอาหรับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงมุสลิมทั่วโลก ผู้เล่นดาวดังของทีมปาเลสไตน์ ทีมชาติปาเลสไตน์เลือกผู้เล่นทั้งจากในลีกของตัวเองและจากทั่วโลก เช่น อามี คัตดูลา จากทีมแลนสโกนาในสวีเดน ยาเซอร์ฮาเมดจากทีม North East United ในอินเดีย คาเมโล ซัตเตยา แบ็กซ้ายจากยูเนียนซานเฟลิเป้ในชิลี ทาเมอร์เซยามหัวหอกจองเก๋าจากพีทีประจวบประเทศไทย แต่ผู้เล่นที่ดังที่สุดที่เพิ่งไปค้าแข้งในยุโรปกับทีมชาเรลัวในเบลเยียมก็คือโอเดดับบาก นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นที่คนไทยรู้จักกันอย่างดี อย่างมามุสเอตกองหน้าของแบงค็อกยูไนเต็ดแต่ไม่ติดทีมไปเอเชียนคัพนี้ บิดาแห่งฟุตบอลยุคใหม่ของปาเลสไตน์ นิโคลา ฮัตวา ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 นิโคลา ฮัชวา ชาวปาเลสไตน์ พลัดถิ่นในชิลี มีบทบาทเป็นโค้ชให้กับทีมฟุตบอลในประเทศชิลี สโมสรคลับเดปอร์เตส ลาเซเรนา ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงซานดิอาโกไปทางเหนือมากกว่า 450 กิโลเมตร สหพันธ์ฟุตบอลปาเลสไตน์รู้จักฮัตวามานาน และติดตามดูผลงานของเขาอยู่เสมอ จากนั้นซาบรี อาเตเย เอกอัครราชทูตปาเลสไตน์ประจำชิลี ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากเขาให้เข้ามาคุมทีมชาติ ในช่วงเริ่มต้น โค้ชทีมชาติฮัตวากล่าวว่าเขามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการใช้การลงเล่นของทีมในสนามเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์แม้ว่าฟุตบอลจะให้ความหวังที่จำเป็นมากแก่ชาวปาเลสไตน์แต่ทีมก็เผชิญกับความท้าทายที่เกิดจากการยึดครองของอิสราเอล นโยบายของอิสราเอลได้ขัดขวางการเติบโตของฟุตบอลปาเลสไตน์อย่างมาก เนื่องจากการจำกัดเสรีภาพในการเคลื่อนไหวสำหรับผู้เล่น โค้ช เจ้าหน้าที่ และอุปกรณ์กีฬาที่เข้าและออกจากดินแดนของปาเลสไตน์ ฮัตวาและทีมสตาฟโค้ชของเขาค้นหาผู้เล่นพรสวรรค์ชาวปาเลสไตน์โดยก้าวข้ามเส้นพรมแดงไม่ว่าจะเป็นเวสต์แบงก์กาซาหรือที่ใดๆในโลกที่ชาวปาเลสไตน์ถ้ามีความสามารถฮัตวาจะพาเขามาติดทีมชาติ ฮาเลฮันโดร นาอิฟกองหน้าชาวปาเลสไตน์อาร์เจนตินาซึ่งเล่นให้กับสโมสรในประเทศหลายสโมสรในอาร์เจนตินา ชิลี โคลัมเบีย และฮอนดูรัส ก็ลงเอยด้วยการเล่นให้กับทีมชาติปาเลสไตน์ ดังนั้นทีมฟุตบอลปาเลสไตน์จึงเป็นตัวแทนของชาติอย่างแท้จริง การดำรงอยู่ที่แท้จริงของชาวปาเลสไตน์ที่มีอยู่ทั่วโลก แต่สิ่งที่ทีมต้องเผชิญอยู่ตลอดก็คือภาวะสงครามที่พรากผู้เล่นไปจำนวนมากในแต่ละปี ในปี 2004 กองกำลังอิสราเอลสังหารทาลิกอังคูโต กองกลางตัวหลักของทีม 5 ปีต่อมาผู้เล่นดาวรุ่งชาวปาเลสไตน์ที่มีอนาคตสดใส 3 คน ไอมาอันเคิร์ต ชาดีสปาเค และวาเจมอสทาฮา ถูกสังหารระหว่างสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซา ในปีเดียวกันนั่นเอง มือปืนชาวอิสราเอลได้สังหารซาจิสดาวิช วัย 18 ปี ดาวรุ่งซึ่งกลายเป็นผู้เล่นระดับนานาชาติคนสำคัญของปาเลสไตน์ และล่าสุด 1 วันก่อนเกมแรกในเอเชียนคัพของทีมปาเลสไตน์กับอิหร่านในกลุ่ม C กองหน้ามามูสวาดีได้รับข่าวว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาถูกสังหารในฉนวนกาซา ต่อมาเขาพูดกับนักข่าวทางน้ำตาว่าบางทีชัยชนะในการแข่งขันนัดนี้อาจทำให้ชาวปาเลสไตน์ลืมความเจ็บปวดนี้ไปได้ แต่ผลลัพธ์คือปาเลสไตน์ถูกอิหร่านถล่มยับไป 4-1 ถึงแม้ว่าปัจจุบันฮัตวาจะวางมือจากการเป็นโค้ชทีมชาติแล้ว เมื่อมองย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่เขาคุมทีมชาติด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ฮัตวาเชื่อว่าเอเชียนคัพครั้งนี้เสนอมุมมองที่ต่างของชาวปาเลสไตน์ทั่วโลกด้วยผลงานของนักฟุตบอลทำลายสิ่งที่เขาเรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อของอิสราเอลอย่างถาวรที่จงใจโฆษณาชวนเชื่อว่าชาวปาเลสไตน์เป็นคนโหดเหี้ยม การแข่งขันเอเชียนคัพครั้งนี้อย่างน้อยก็ทำให้ชาวปาเลสไตน์กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมฮ่องกงไปได้ 3-0 ซึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์เอเชียนคัพของพวกเขา ฟุตบอลยังคงสวยงามเสมอ ยังไงพวกเราก็เอาใจช่วยให้มีสันติภาพในดินแดนปาเลสไตน์ในเร็ววันนะคะ เด็กๆปาเลสไตน์จะได้เล่นฟุตบอลและไล่ล่าความฝันอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของพวกเรารบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ